ก็ตั้งแต่รู้ว่าโครงการเขามีการันตีค่าเช่าให้ตั้งแต่วันแรก ฝ้ายก็ตัดสินใจซื้อเลยค่ะ การลงทุนอสังหาริมทรัพย์ที่ดีเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าซื้อห้องแล้วปล่อยทิ้งไว้ แต่มันต้องเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่โอนเลยค่ะ ชื่อฝ้ายนะคะ เป็นนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ และปัจจุบันก็เป็นเจ้าของบริษัทเอเจนซี่อสังหาริมทรัพย์ที่เชียงใหม่ ด้วยความที่ฝ้ายอยู่ในสายงานนี้โดยตรงเนี่ย การจะเลือกซื้อคอนโดสักที่เนี่ยต้องครบและก็คุ้ม ในแง่ของการสร้างกำไรในระยะสั้นและความคุ้มค่าระยะยาวค่ะ และที่ Le Chamonix คือหนึ่งในโครงการที่ตอบโจทย์ทุกด้าน ไปเลือกโครงการนี้เพราะว่าเขาการันตีผู้เช่าให้ทันทีไม่ต้องเสียเวลาหาคนเช่าเอง เขามีทีมงานดูแลให้ครบค่ะ ทั้งการปล่อยเช่าและการดูแลห้องพัก พูดง่ายๆ คือฝ้ายแค่จองและทำสัญญาที่เหลือเขาดูแลให้ครบเลยค่ะ และอีกจุดหนึ่งที่ฝ้ายชอบมากๆ คือ การที่เราสามารถปล่อยเช่าได้ราคาสูงกว่าค่าผ่อนต่อเดือน มันคือ passive income ที่นักลงทุนทุกคนตามหา และที่สำคัญนะคะ ฝ้ายเองก็ได้นำเสนอโครงการ Le Chamonix คอนโดให้กับลูกค้าของฝ้ายด้วย พอเราปิดการขายได้จริงเนี่ย มันยิ่งทำให้เรามั่นใจค่ะว่า นี่คือโครงการที่มีศักยภาพในการลงทุน แม้แต่ในอนาคตก็จะสามารถทำกำไรต่อได้แน่นอนค่ะ ส่วนเรื่องทำเลก็ไม่ต้องพูดเยอะเลยค่ะ ใกล้สนามบินนานาชาติเชียงใหม่ เดินทางง่าย ใกล้ห้างสรรพสินค้า จะเข้าในเมืองหรือนอกเมืองเชียงใหม่ก็ง่ายค่ะ ส่วนตัวห้องก็ออกแบบมาครบครันมากค่ะ ทั้งดีไซน์สวย ฟังก์ชันครบ มีระบบ smart home และสิ่งที่ฝ้ายประทับใจก็คือห้อง Wellness Care เพราะเราเป็นคนรักสุขภาพ เลยรู้สึกว่าที่เนี่ยเข้าใจไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่จริงๆ ในฐานะนักลงทุนฝ้ายอยากจะบอกว่าการลงทุนที่ดีเนี่ยคือการเลือกโครงการที่พร้อมจะโตไปกับคุณสำหรับ Le Chamonix คอนโดคือหนึ่งในการตัดสินใจที่คุ้มค่าที่ฝ้ายอยากจะบอกต่อค่ะ